แข็งแข็งสั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้อง กินของกัน หน้าห้าวหมดแล้วล่ะโอ้ยหนาว
ลงขี้ตมไหล
ลงขี่ตม
หาปูหาปลา
อืม กิน
สวัสดีเป็นทางการ
ครับพี่น้อง
ปันกีฬาโอลิมปิกก็หลดเนาะเป็นทางการ
อืม ลาบเป็ดหรือลาบมันก่อนนี่
รับเป็ด
ครับ
บ่ได้เห็นขั้นตอนการ
ลาบ
เฮ็ดการลาบ
เพราะว่าบ่ได้ทายเห็นบ่
บ่ได้ถ่าย
ยก
ไปใกล้ๆ
อืมเอา ลาบเป็ดพี่น้อง
เบิ่งผู้จัดผักให้ บักพริกเสียบหน่วยบักเขือ เป็นแต่แซ่บหลาย
ผู้ใดจัด
อืม
อีนางฝนจัดครับ มื้อนี้มา
มื้อนี้มาพี่มื้อวานไปพุ่น
มาพี่ บ้านไปพุ่น มื้อเช้าก็ยังอยู่พุ่นอยู่
อืม หาย แซ่บแท้วะ
บ่มี บ่มีพ่อบ่มีเพิ่นเพิ่น
บ่มีบ่มี อาเฮงเฮง
อืม บ่ปรุงด้วยนะ
บ่ปรุง
ครับ ให้พา ลูกไปอาบน้ำอยู่น้องฝนครับ อาบน้ำให้มัน เบิดมือว่าได้อาบน้ำ เฮ็ดเอาตัวเนาะ หักคอเขา
โอ้ยเนาะ
<laughs> อืม เดี๋ยวพามันกลับแล้วล่ะ
บักเขือ บักพริกกินกับ แจ้งพ่อเขาให้แล้วยังไปอาบน้ำให้ลูก
คิดพ้อนิทานเรื่องหนึ่งพี่น้อง
อืม
สิบอกให้ฟัง
เว้านิทานแหน่เว้านิทานแหน่
นิทานเรื่องนี้มันก็ ได้ยินมาแต่โดนแล้วล่ะ
อืม
คือ มีครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี่พัน มีพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
อืม
ลูกเขย
นั่น
ลูกสาว สี่คนพี่น้อง บัด บัดที่นี่พันมือหนึ่งพัน หลังจากที่กินข้าวแลงแล้วสิล่ะ
เขาแรงแล้ว
อืม บัดที่นี่ ไป
โอ้แซ่บแซ่บ
พ่อเฒ่า กะ เข้าไปนอน
อืม
อืม ส่วนลูกเขย
ไม่ต้องไปนะก็อายเขา
อืม ลูกเขยกะ นั่งเบิ่งโทรทัศน์บัดที่นี่นั่งเบิ่งโทรทัศน์นั่งเบิ่งทีวีอยู่กับลูกสาว
เบิ่งหนัง
อ่า บัดที่นี่แม่เฒ่าก็นั่งเบิ่งคือกัน
อืม
แต่ว่าพอเฒ่านอนแล้วเขาไปนอนแล้ว
ต่อยมวยนี่ไงต่อยมวย
บัดนี้คราวหนึ่ง
เด็กเก็บมาต่อยมวยนะ
ลูกเขยเพิ่นอยากนอนกับลูกสาวว่าซี่น่ะ
อืม
ห่วย มันดึกแล้วเด้ เขาว่าเขาไปนอนไงบอกพะนะว่า
ชวนเมีย
ส่วนเมีย
นอนก็นอนตัวว่าติ
เมียกะ อ่านอนก็นอนตัวพะนะ
โอ้
อืม
หูใจผัว
ใจผัว นอนคนละห้องเด้บ่นอนห้องเดียวกันเด้
บ่
อืม มาที่นี่ ทางพ่อเฒ่าเพิ่นเลยห้องมานะ
อืม
เออเฮ็ด สับประกอบอีเฒ่าเข้ามาแนวนะ
ครับบอกว่าอีเฒ่าๆเข้ามานำแหน่
เออ
พอเฒ่าก็อยากคือกัน
ก็บ่รู้ละ
บ่
มันได้ยินมาสินะ
อืมโอ้ย
ว่าที่นี่ สิเว้าเรื่องนึงให้ฟังอีกพี่น้องว่าที่นี่
อืม
อย่าว่าลามกเด้อ
แกจังไร
มันมีครูสาวคนหนึ่งนะ
อืม
เอาสมมติว่าครูนี่ ครูนี่ชื่อว่า สุภัตตาเนาะสมมติซื่อๆเด้
อืม
อืม เป็นครูผู้สาว
หาถือซื้อไผก็อย่าว่ากัน
ก็จะจะว่ากันครับเป็นครูผู้สาว มาจากกรุงเทพ อืม มาจากกรุงเทพเลยเป็นคนภาคกลางแต่ว่าย้ายมาสอนอยู่ภาคอีสาน
อืม
ย้ายมาสอนอยู่จังหวัดอุดรนี่แหละแต่บ่บอกว่าโรงเรียนไหนดอก
โอ้
อืมมาสอนโรงเรียนประถมปหนึ่งฮอดปหก บัดที่นี่มือหนึ่งครูสุภัตตาเพิ่น อ่าอ่าเลิกกันพักเที่ยงกินข้าวนะ
เลิกพักเที่ยง
พักเที่ยงพักเที่ยงกินข้าวครูสุภัตตาก็กินข้าวแล้วก็เลยย่างผ่านเด็กน้อย
อืม
มันปัน บักหนึงปันไห้ขึ้นมานะ
ให้กล้ากล้าขึ้น
ไห้กล้ากล้าขึ้นมาว่าด่ากัน
อืม
ลูกอีหาฮิตี้หัวหน้าว่า
อ๋อ
บัก
ลูก
ไอ้ บักนั่นว่า
ลูกอีตี
ลูกอีหาฮิตี้หัวหน้า
อืม
ครูสุภัตตาได้ยินกะ ได้ยินแต่คำว่าฮิตี้นี่ล่ะ
อืม
ก็เลยสงสัย ก็เลยเข้าไปหาผอ.นี่ไปถามผอ.โรงเรียนผู้ใหญ่
เพิ่นเป็นคนไทยบ่
แม่นเพิ่นเป็นคนภาคกลางเพิ่นฟังบ่ออก
อืม
อืมเลยถามผอ.ผอ.นี่เป็นคนอีสานเด้
โอ้
อืมเป็นคน พุ่นละบ้านอยู่ทางร้อยเอ็ดพุ่นละ
ต่อย
อืม
<laughs> ไปที่ก็เลยว่า
ป้ากูมาต่อยมวยนะ
ว่าต่อยจังไดกินข้าวไหมหาบ่หาว่าแต่
กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่
ขอกินมวย
เดี๋ยวกำลัง
อืมยังเหลืออีกอยู่
นี่กำลังคุยกับแฟน
อื
คลับของช่องป้าป๋าอยู่เนี่ย
ม ยังไม่มีหิวอ่ะ
อืม มาใส่ระบุกูลืมหรอที่เนี่ย เดี๋ยวเขาต่อย เดี๋ยวใจเย็น บัดที่นี่ก็ได้ป่ะ ท่านผอคะ
อืม
อ่าเมื่อกี้เนี่ย ดิฉันเดินผ่านนักเรียนทะเลาะกันแล้วก็ตีกันแล้วก็ด่ากันผอเลยว่าเขาด่ากันเรื่องอะไรนะด่าอะไรด่าคำไหน
อืม
นะว่า ด่ากันว่าลูกอีห่าฮิติพนะว่า
เออ
พอดีดิฉันไม่รู้ว่าคำว่าฮิตินี่แปลว่าอะไรพนะ
อืม
เขาพ่อเนี่ยเป็นคนอย่างดีจังไรอะไรเตี๋ยวอยู่เนี่ย
อืมจักอยู่
นางอยู่เข้าดึงหัวยุ่ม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 
ก็เลยบอกขึ้น
เลยบอกขึ้นมาว่าเออคืออย่างนี้ครับอ่าครูสุภัตตาครับ คือคำว่าฮิตตินี่ครับคือภาษาอีสานนี่แปลว่า เย็นสบายดีพอนะวะ
อืม
อืม
เย็นสบายดี
เย็นสบายดี ขอบคุณท่านผอมากค่ะที่ อ่าช่วยแปลให้ดิฉันพอนั้นแล้วก็ออกจากห้องผอมาเนี่ย อาทิตย์ตื่นยามมื้อเช้ามือใหม่เด้ออาทิตย์เนี่ย
อืม
ครูสุภัตตาเนี่ยก็ไปนั่งอยู่ใต้ต้นนั่นไอ้บักตีนเป็ดหูอยู่ตัวมันมีใหม่มันดอนนั่งอยู่หั่นว่าท่านได้
ตีนเป็ด
ว่าท่านได้เคารพธงชาติดอก
อืม
อ่าพอดีลมพัน พัด ตีมานะหนาหนาวนะ
มันหนาวมันเย็น
ตีมาเออ สิเนี่ยพวงเพิ่นก็ใส่กันเขินได้เพิ่งเบือบเพิ่งเบือบอยู่นะ
เออ
พวงก็เลย คราวหนึ่ง
ผักซี่ผักซี่
พอเลยยางมาหอดนะพอนี่ก็ยางมา ท่านผอคะ วันนี้ดิฉัน
อืม
นั่งอยู่ใต้ต้นใต้ร่มไม้เนี่ย อ่าดิฉัน คิดติดจังเลยค่ะคนนั้นมา
อืม ห่วยสร้างว่างจันเหรอ
เย็นสบายดีจังเลยค่ะ
อ๋อเพิ่นอยากเว้าอีสาน
อืม
ดิฉันหีตีจังเลยจ้ะ
เออ
โอ้เนาะ
ท่านบอกค่ะดิฉันนั่งอยู่ใต้ร่มไม้นี่ วันนี้รู้สึก
หีตีดีจังเลย
คิดติจังเลยค่ะพนะ
อืม คือเย็นจังเลย
เย็นสบายดีจังเลย
อืม ผู้คนบ่ฮู้ก็บ่ฮู้เนาะ
เหมือนบ่หูเรื่อง
ผู้บอกผิดก็ผิดไปเลยเด้
หูเด้บ่หูเด้
คือจังฝรั่งนั่นแหล้ว
อืม
ที่เขาเจ้าเว้ากันมาตลกหมอลำเขาเจ้าเว้าก็จำเขาเจ้ามาเว้าตอนนะ
เป็นไง
อ่า อีเจ้ย อีเจ้ยได้ผัวฝรั่ง เฮ้ยหล่อจังเลยเว้ยวันนี้หล่อเว้ย เจ้ยได้ผัวฝรั่ง บ้านนี้พาผัวมายามบ้าน
เออ
ขี่รถมาสมัยนั้นบ่ทันได้มี
ทางหินบ่
อืม
หรือทางลูกรัง
ทางลูกหลังทางสมัยก่อนนะ ได้ผัวฝรั่งสมัยตะกี้ฮือฮาซากันเด้
ไม่เขาจือนางเฝ้าว่าเนาะเห็นนั่น
ฝรั่ง
ไม่ใช่สีเล่าผัวฝรั่งคนแรกแล้วอยู่บ้านกันวันปทุมรัฐพี่น้อง
อืม
บ้านเกิดผมน่ะ คนไป นั่งเบิ่งเล่ากอดกันกับฝรั่งหอมกันอีหลีเด้ตะกี้
อืม เขาเจ้า
อืม
มันบ่คือสังคมซุมื้อนี้
อืม
ตะกี้ เฮ็ดผิดแหน่ก็สิเว้าพื้นกันโลด อีเจ้ย พาผัวฝรั่งมายามบ้านฝรั่งก็เว้าไทยได้แหน่
อืม
สงสัยอิหยังก็ถามไปหมดนะ
ฝรั่งก็ฝรั่งก็แสดงว่าเจ๊เดี๋ยวเรื่องบ่ไทยแน่นบ่
อืม มันแจ้งออกมาที่รถบัส ใกล้สิฮอดบ้านแล้วเด้
อืม
ใกล้สิเข้าร้อยเอ็ดแล้วเด้
ไปโพชัย
อืมอาจจะอยู่แถวบ่อระบือนี่ก็ได้มันแจ้งแถวนี้เด้
อืม
พอแจ้งออกมาว่าฝรั่งก็ตื่นเต้นเด้ ออกมาบ้านนอก ถามตัว เห็นต้นไม้ต้นไรก็ถามไป
ทำอะไร
ทำอะไร
ไม่ทำไม่ทำ
ไม่ทำครับ
ไม่ทำ
เดี๋ยวแม่ทำเองครับ
ไปน้ำให้ตาไปเนาะ
เดี๋ยวแม่ทำเอง มันมาใส่หลายขวดเลยติ
เวลาไป เมื่อวานที่อย่างไม่ทำไม่ทำอย่าเล่นน้ำไปน้ำให้ตาตาหลับไปโอ้ยรับตาตามันน้อยไป
โอ้บ่จบดอกนิทานอีเจ้ยกู
มันไปไปนอน ว่าใส่บุ
น่ะ
ไป
ไปน้ำให้ตาลูกไป
วันนี้วันพ่อเล่านิทานพ่อต้องเล่าให้จบนะ
ไป ไปลูก
น่ะ
อย่าไปให้อย่าไปให้
เฮง
อย่าไปกอกเข้าใจไหม
เฮง พ่อพูดคำเดียวนะ ต่อไปไม่พูดอีกแล้วนะ อาจจะมีการสอกถองกันเกิดขึ้นนะครับ
ไม่
ไปน้ำมาให้ตา
รู้ไหมสอกถอง
น้ำมาให้ตาไปแล้วต่อยมวยไป
อืม ไม่ได้
แม่
กากุ้งอินหรือยัง
ไปหาแม่
ยังไม่อิ่มเดี๋ยวค่อยต่อยเอาน้ำมาให้ตาก่อน ออกมา
อย่ามาใกล้เดี๋ยวพ่อจะเล่านิทานอีกเจ้ยไม่จบ
มาใส่บัว
ว่า
ยังไม่ได้
มันแจ้งแล้ว
มาแจกอยู่บ่ระเบือ
เออ
มาลงมาเอามาเอามา
เดี๋ยว เดี๋ยวยังว่าต่อ น้องแห้ง อย่าเล่น
เอาน้ำมาให้ตาเร็วๆมาลงมา
เอาน้ำมาขวดนึง โอเคไหมครับ
อืม
เอาไปหาแม่เลยไป
ไม่
ไม่
เอา มันใส่งานสิครับ
มันใช่ไงเดี๋ยวถือไปซ้ำต่อเล็กหน่อย
มัน
เท่าไข่ไหม
ใช่พวกนี้
อืม
ธรรมดาเขาสิบอกลูกบอกหลานเรียนสิเด้หันเขาใส่เขาจะมือปิดตาไปไปน้อไปไปน้อ
อืม บอกขายไง
ไปน้อบ่หลาเฮงๆไปไปน้อไปเอาน้ำให้ตาไปน้อ อ่าไปเอาน้ำมาให้ตาหรือยัง
แลนพรุดเลย
เรียนถูกเลย อันนี้เป็นได
ด้วยนะนะ
ไปน้ำมาให้ตาลูกไป
นะ
แล้วเลย ปานหมา
นะ
ครับใครเช้าไม่ได้ใส่ยากซื้อหรอก
นะ
ปกติได้ไง
เป็นไง
หลานก้อย โอ้เนาะ อันนี้ท่านอีเจยตัวบ่นี่
ตัวตัว
นิทานอีเจ้ย พาผัวฝรั่งฮอดบ้านมันแจ้งออกมาแล้วฝรั่งก็เลยถาม
อืม
โอ้เห็นต้นกรุงนะ
อืม
มันต้นใหญ่ใบใหญ่ ไม่เอาครับ
ไม่อย่าเล่นน้ำลูกอย่าเล่นน้ำทำไมพูดไม่รู้เรื่องจะใช้ ระบบทหารนะทีนี้นะ มา
มาเนี่ยเอามาเนี่ยไหม้แล้วน่ะ เสียบไปยัง
ไปไปนะฮะ
มันเอาน้ำมาใส่
ไม่ฝนไป
ฮะ
มันเอาน้ำมาใส่
Come here, come here.
อืมก็แม่น คือสมัยกูเป็นบ่าวเด้เนาะ <laughs> คนเว้ายากจับสี่ข้างเลยเด้
ไข่เจ้าไม้ครับพี่น้องธรรมดาใส่ง่าย ธรรมดาว่าท่านได้ใส่ครับแค่เหลียวบนตู้เย็นก็แล่นไปแล้วครับเน้นไข่เจ้าไม้
บ่ได้บอกยาก
อ๋อ
โอ้ยมันสิเกิดพก ได้ง่ายโพดนั่น
มันสิไปเอาอยู่แต่ว่าเจ้าว่าว่าหั่น
บ่
เพิ่นเลย
เลยบ่เอา
เพิ่นเลยบ่เอาซ้ำ
อีเจ้ยเออ
อืม
รอบที่แล้วล่ะอีเจ้ยนี่ ฝรั่งเหลียวเห็นต้นกรุงเลยถามเมีย
อืม
อยู่อยู่ต้นอะไรว่าซั่น
อยู่ๆต้นอะไร
เออ อีเจ้ยเลยว่าต้นกรุง โอ้ ต้นกรุง
อืมต้นของอืม
แล่นไปอีกเห็นต้นมะขาม
อืม
ต้นใหญ่ใบน้อยสงสัยถามอีก
ขามดีคือเอาบ่ฝรั่ง
อยู่อยู่
อืม
นี่ต้นอะไร ต้นเมียก็ว่าต้นขาม
อืมมันมะขาม
โอ้โห ต้นขาม
อืม
ต้นใหญ่ใบน้อยว่าซั่น
ต้นนี้ไปหน่อย
อ่ามันสงสัย ขี่ไปขี่ไปกำลังสิเข้าร้อยเอ็ดเด้บัดนี้
อืม
เห็นเขาเจ้าเอางัวเอาควายออกคอกมาลามเด้
แจ้งพอดี
แจ้งแล้วเด้
อืม
เห็นงัวหมูงัวบัดนี้
อืม
โอ้สงสัยอีก
สงสัยอย่างสงสัยดูแถวฝรั่ง
โอ้ โย ตัวอะไรว่าซั่น
เออ
ใจให้ที่เราอีเจ้ย
อืมเป็นไง
นอแตดกูนี่ว่าซั่น
ฮะ
อีเจ้ยว่านอแตดว่าซั่น โอ้โธ่นอแตดว่าซั่น เมียฮอดบ้านบัดนี้ พอเฒ่าแม่เฒ่าขางัวเด้
อืม
ฝรั่งก็ไปยืนเบิ่ง
ใจให้บ่จังว่าอันนั่น
มันใจให้ถามดูหลาย
โอ้ ทำอะไรหุนหวยเนาะคนเนาะ
อืม
งวยแย่นอนสำเด้เทั้งสิเบิ่งใบไก่ฮอดไป
คนบ้านเฮาสิวางซั่นเด้
อืม
จันใจให้มา
คือเฮงว่ามันนั่นยังก็
ถามดูแม่มันคักเว้ย
จริงเฮงว่าเฮามันนั่นนะว่าอยู่ว่า สายเดียวสายขี่ดิ
<laughs>
อ่าเสียงดูเสียครับเลย
พอไปเห็นเขาเจ้าขางัวฝรั่งเขาไปยืนเบิ่ง
อืม
บ่เคยเห็นเนาะ
อืม
ที่ผูกแขนลูกเขยนะ
อืม
ขางัวที่ละบัดนี้
จำ
โอ้ เอิ้นเมียเบิ่ง
อืม
ยูโย
อืม
มาเบิ่งเขาฆ่านอแตดว่าซั่น <laughs> เขาฆ่านอแตดเฮ็ดหยังว่าซั่น
อืม
ฆ่ากินว่าซั่น ผู้เมียเขาบ่ยอมบอกเด้ ว่างัวว่านั่นโอ้ทางนี้เอิ้นนอแตดยังว่าอีกอยู่
อืม นี่คือฝรั่ง
พอก้อยแล้ว โอ้มาเด้อ พ่อใหญ่
พี่น้อง
กินก้อยนอแตดมันยังว่าอีกอยู่
<laughs>
<laughs> โอ้ย
นี่คือการซื้อความหมายที่
อืม
ถ้ามันผิดไปแล้วมันก็ผิดไปเลย
ผิดไปเลย
อืม ให้เว้าอีกเรื่องนึงซะเถอะ อืม
เออเอา
อืม เรื่องสุดท้าย คือมีผัวเมียคู่หนึ่งนะ
เออเออ
ผัวเมียคู่หนึ่งนี่ไปเกี่ยวเขาเนี่ยล่ะไปเกี่ยวเขาแต่ว่าเกี่ยวเขาก็คือมีลูกน้อยเด้
มีลูกน้อย
น้อยก็เฮงประมาณ อ่า ไอ้ประมาณบ่ทันได้ถึงปีอ่ะอืมบ่ทันได้ถึงปีน้อยๆเพราะนางตั้งไข่ลมนี่ไหม
อืม กำลังเอาอย่างยาก
เออเอาหน้าเอาอย่างยาก พอที่เขาเอานอนอยู่อูไว้นอนอยู่อูเอาอูเอาผ้าแพร่อีปูห้องแพร่เขามามัดมัดอยู่เถียงนานะก็เจียวเขาไปเจียวไป
อืม
เจียวออกไปห้างเกิดเติบได้ห้างเถียงนาเติบว่าที่ไหนเพราะว่าเจียวไปเรื่อยๆบ่ล่ะเขา
อืม
ข้าวหนึ่งเสียงลูกไห
ลูกให้
เออเพราะถ้าลูกไหผู้ผู้ผัวนี่ถิ่มเจียวบัดที่เนี่ย
ถึงเจียวปั๊บ
เออถิ่มเจียวแลนไปใส่เลยนะผู้เมียเอื้อนน้ำกับว่าท่านนะ
อืม
ไปเอาลูก
เมื่อยสิยากกันเอาลูกต้น
แม่นญาติเขาลูกบัดที่ไปเอาลูกปั๊บ พอแต่ไปฮอดไปฮอดลูกบัดเศร้าไห้บัดที่ไหน
อืม
เศร้าไห้แต่ว่าคือคือคือผู้พ่อนี่เป็นหยังคือลูกคือเศร้าไห้เอาเอาหำให้ลูกเรียน
โอ้
เออลูกเลยเศร้าไห้
เออ
เออ พอเศร้าไห้ผู้เมียสงสัยป้าเท่านี้แม่บ่มีนมให้มันกินเป็นหยังลูกคือเศร้าไห้
อืม
สงสัยนะ ก็เลย ค่อยๆย่องย่องมาเบิ่งเห็นตา อ่าผัวของนี่เอาไข่หำให้ลูกเรียนอยู่
โอ้ย
อืม ปัดที่มึงรวดปะนะผู้เมียว่า
กูหูแล้วเคล็ดลับ
เออ ปัดที่นี่มือหลังมาอีกกะไปเจียวเขากะเอาลูกนอนอยู่อูคือเก่าหั่นล่ะปัดที่เจียวเอาไปฟังทั้งพี่ปัดที่ไหน
อืม ฮ้อนแดด
อ่า พอตะลูกให้ผู้ผัวมันสิถิ่มเจียว
อืม
หยุดปะนะว่า
มึงหยุดเดี๋ยวนี้
มึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงบ่มีนมให้มันกินให้ลูกกินปะนะกูเองปะนะ
อืม มึงอย่ายึก
เออผู้เมียเลยไป พอจะไป
เพิ่นอยากเศร้าห่ม
อืมแต่เศร้าห่มละ ผู้เมียไปก็เลยเคยคิดพ่อผัวมือบ้านนี่เอาไข่หำให้ลูกเรียนนั่นเด้
อืม ไปฮอด
แต่ของ
ก็เอานมให้ลูกกิน
บ่แล้ว
เอาหยัง
เอานั่นให้ลูกเรียนบัดที่เนี่ย
เอาหำเนี่ย
เออเปิดเออเปิดหำให้ลูกเบิ้งน่ะ
<coughs>
บัดที่มันมัน
โอ้ยแม่มีหำบ่ดีเลยนี่
ไม่ ใช้วิจารณญาณในการ แปลการฟัง
หำแม่
หำแม่ทำหำให้ให้ลูกเรียน หำเจ้าหน้าเกียรติเนาะ
อืม
คือสิเนาะเอาหำให้ลูกเรียนนะ
เออ
มันผันไห้แต่ไห้บัดที่เนี่ย
คือให้เล่นมันก็บ่เล่น
บ่เล่นถึงไห้ดิ้นตายไปลูกก็เลย
มันคือให้บัด
มันญาติผีตาแดงหมดนะ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวไปเห็นนะ
เห็นหำแม่ว่ามันผี
ผีตาแดง
ให้ซักตายเขา
เออ
โอ้
อันนี้ขันว่าจำเป็นคือเจ้าแนวมูนี่ให้ลูกเล่นครับมันก็เคยมีเรื่องเล่ามาอยู่คือเฒ่าพ่อใหญ่หนึ่ง
อืม
มักสิเอาหำให้ลูกเรียนเพราะว่ามันอ่อยจังไดบ่ฟังเอาหำให้ลูกเรียนตลอด
เออ
บัดที่นี่พอจะไปประชุมติล่ะประชุมผู้ใหญ่บ้านประชุมเรื่องธกส
อืม เออเออ
ไปให้อยู่กลางพุ่นน่ะกลางหม่องประชุมบัดที่น่ะ
เอาลูกไปนำ
เอาลูกไปนำบัดที่น่ะ
อืมให้ว่า
มันก็อยากเรียนหำนั่นล่ะ
มันแอว
นี่ล่ะคือแนว
อีพ่อเล่นหำแหน่มันสิบ่
แนวบ่แม่นแนวบ่ตาให้เรียนก็จะให้เรียนครับพี่น้อง
ให้บางทีให้เล่นก็ให้เมียเล่น
หืม
ระวังแต่เป็นหิวท่านเนาะ
มันแม่นดีว่าทำเด่นดีมันเป็นอยู่
อืม
ผู้เฒ่าผู้แก่ว่ามาอีก
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าแต่กี้ อย่าเล่นหำมันสิเป็นนิ่ว
อืม
จริงนั้นสิบ่แม่นดอก
อาจสิแม่นอยู่
เพราะว่าเพิ่นบ่อยากให้เล่นแนวจังซี่
เอาบ่ให้เล่นแนวสิคือบ่ว่าไปแนวอื่น
หืม
มึงอย่าไปเลยหาเล่นหำ มันสิเป็นหวัดก็คือบ่ว่าคือมันบ่มันบ่ตาย้าน
มึงอย่าเล่นหำเด้อมันสิเป็นโรคไตก็มันก็ว่าบ่คือเด้
เออบ่
เป็นนิ่วนี่นิ่วมันอยู่หำ
โอ้เดี๋ยวมันอยู่หำโอ้
อืม มันเฮ็ดให้เด็กน้อยย้าน
เดี๋ยวคือ
มึงอย่า
เดี๋ยว
ไปเล่นหำเด้อเป็นมะเร็งปากมดลูกเด้ <laughs> ว่าบ่ได้
บ่ได้ มึงไปเล่นหำเด้อมึงสิเป็นไข้หวัดเด้อติก็บ่ได้เนาะโอ้มันบ่คือเพราะว่านิ่วนี่คือ
บ่บ่คือ
อาการของนิ่วก็คือการที่เป็นเหนียวเฝือดเป็นเหลืองจังซั่นเนาะปวดเจ็บ
อืม เหี่ยวบ่ออก
ลำกล้อง
อืม
อืม มันสิเอาติ
แม่น
แสดงว่าผู้เฒ่า
กลยุทธ์ของผู้เฒ่า
อืม
คือ กินข้าวแล้ว มึงบ่กินน้ำมันสิโป่งหางเด้
อืม
เฮ็ดให้เฮาย้าน มันจริงนะเพิ่นกินข้าวแล้วต้องกินน้ำไปไป
แม่น
ซอยย่อยซอยหยัง
คันว่าไปแล้วเนาะอันนี้เรื่องบ่ถึงว่าแอดดี้ตะกี้มันกินข้าวมันสิกินน้ำตลอดเด้
อืม
แต่ว่าหันไปกินอยู่บ้านให้มันอ่าเฒ่าแม่ยังเฒ่าพ่อยังนี่บ่ได้ได้กินข้าวกินน้ำดูเพิ่นด่าเลยเด้
อืม กินข้าวคำน้ำคำนี่บ่ได้ผู้เฒ่าสมัยโบราณ
น้ำของของเขาครับ นั่งสิบ่ได้ครับพี่น้องครับ
อืม
นั่งสิบ่ได้เขาเอิ้นหยังก็คำใจ
นั่งคำใจ
คำใจ
ลูกเขยบ่ได้ลูกไผ่บ่ได้
บ่ได้ครับ บ่ได้อย่าเฮ็ดแท้ๆก็บ่ได้ครับบ่ได้ครับ
นั่งโคตมาดก็บ่ได้ลูกเขย ซุมื้อยังแต่สินั่งหัวปู่หัวย่า
อีแม่จะว่าแต่กดธรรมาเลยแม่แต่ย้อมผมสีแดงแล้วก็สั่งนะ
อืม ลูกไผ่
ไม่เสียผู้สาวหลายคนเด้ตะกี้ก็ย้อนอีแม่เราสั่งนี่เด้ย้อมผมแดงเนาะ
อืม
เอาไฮไลท์นะ
ผู้เฒ่าโบราณ
อืม
เพิ่นถือ
เอาแล้วนะ เอาสักอีกก้อนเพียงพี่น้อง
หืมหมดเอาไว้นิทาน
มาแล้วว่าไปรวดอืม
บ่
เอาอีนางฝนบ่กินบ่
บ่กิน
เออฝน บ่กินข้าวกัน ฮะ
เลย
อืม มันบ่กินข้าวยามแลงจักเที่ยดอก มันย้านมันอ้วนมันว่า
ผู้สาวยันอ้วน
อืม
น้องได้ผัวมังกร จะแต่งแต่บ่ายสองหอน <laughs> สี่ทุ่มพุ่น
เดี๋ยวมันได้เอาผัวกันมันจังสิ บ่ได้คิดอิหยังห่วงหุ่นหยังมัน
อืม
ปีนี้อาจสิใส่เสื้อในอยู่ดอก
อืม
ปีต่อไปก็
จักสิคล้องไว้ไส
<laughs>
เห็น เคยเอาเมียแล้วนะมันว่า
อืม
นั่นเด้
มันเป็นซั่นบ่
เป็นนั่นน่ะ
อืม
ที่แรก เพิ่นกินข้าวย่านอ้วน
อืม
ต่อไปนี่สิบัดนี้ เสียมากะแรงบัดนี้ เสียในก็บ่ใส่บัดนี้ ซักก็บ่ซักบัดนี้
แต่ว่ายังดีสมัยนี้ยังดีกว่าสมัยก่อนอยู่สมัยก่อนนี่ เอาลูกกินนมนี่ก็หน้าบ้านเลยเด้
อืม
ลางเที่ยบ่ได้อายผู้ใดเด้
ไปมันรถโดยสารก็งัดออกมาให้กิน
อืม แต่ซุมื้อนี้ ก็
ซุมื้อนี่แม่น
มีคิดอยู่
แม่นบ่มีไผมันก็บ่ให้ลูกกินนม
หึเป็นหยัง
มันจงไว้ ย้านนมเหี่ยวย้านนมยาน
แน่ลูกได้กินนมไส
คนสมัยนี้
ลูกได้กิน
พูดแล้ว กินนมพอสมัยนี้
โลตัส เออกินนมบ่เอาคือว่าซั่น
นมโลตัสนมบิ๊กซี
อืม
สมัยก่อนนี่กินนมแม่
บ่กินกะ ฮะกินก่อ กินข้าวก่อ อืม
ไปถามเนี่ยก็เอ็ดอิหยังก็แบบนี้
กูละคิดหลายติ
บ่ <laughs> งะ โอ้ยมาวางและกะ นึกว่าเฮ็ดอันนั้นมันเห็นมันงาม ดีแล้วบอกอันนี้เสียบน้ำ
ครับหลานสาวมันเป็นคนขี้เล่นเด้พี่น้องอย่าไปถือสามันนะครับบางเที่ยก็คือเป็นให้มันบ้านเฮาบางเที่ยก็
คนขี้เล่นแต่บ่เล่นขี้อ่ะ
คือจังคือคนกะเรื่องเนี่ยเนาะบางเที่ยเนาะ
อืม
บนอ่ะ
อืม คำว่า
เขาจะเรียกคำว่ากะเลิง
กะเรื่องเนี่ยก็คือ
อืมขอโทษนะลุง
อืม
อืม สลิดผ้าโอ้ยใส่น้ำเยอะจัง
สันติภาพน่ะใส่
มีหมดอะ
นี่เขาเอิ้นส่วนบ่ถือวิธีนะมันคนกินข้าวมาส่วนตีมวยไว้แหม
อืม
เออใจหาย
จุมัน มันมีจงไว้
อ่า กินเป็ดกินเป็ด
ว่าโทรมา
อาเป็ด
ว่าโทร มาคือว่ารับสาย
พับผ้าอยู่หลังบ้านไม่เห็น
ว่ามื้อเช้านี่แหม
ปิดเสียงไว้
เดี๋ยวไป
โทรกลับแล้ว
แต่ผู้บ่าวโทรหา
โทรกลับแล้ว
บักปอบได้อีก
โอ้ย
<laughs> จางอยากตายแท้
บ่พรโทรมาสองสามเที่ยแล้วมันบ่รับผล
บ่แม่นผู้เบา
หวานหวานปิดเสียงไว้ เพิ่นใส่หัวใจเข้า
โทรกลับแล้ว
อืม
มาโทรศัพท์เฮาให้เปิดโฟนพุ่นเด้
อืม
ให้เฮาปิดเว้า ผมนั่นสันนี่เด้
อืม โทรศัพท์นี่ต้องฉลาดนะ บ่ฉลาดบ่ได้เด้ บ่นี่เบอร์ผู้สาวนี่ในโทรศัพท์ของข่อยนี่ข่อยสิเมมไว้ข่อยสิ
เออเว้ามากันน่ะ
ข่อยสิเขียน
มีเคล็ดลับแบบใด
ข่อยมีเคล็ดลับแบบนี้แต่ข่อยสิเขียนเป็นบริษัท
บ่ว่าก็ของตายเด้อ
อ่ากรุงไทย บ่กรุงไทย กรุงไทยบริษัทกรุงไทย
เออ
บริษัทอ่า อาร์ เอส
นั่น
เขียนไว้นะสมมติว่าสาว เมนี่กรุงไทย สาวตูนี่ อาร์ เอส จังซี่นะเขียนไว้จังซี่นะ
โอ้ สาวเมียหนึ่งเมียสองเมียสามนี่นี่บัด
แล้วก็ อืม เอาเขียนหลายหลายบริษัท
โอ้
อันนั้นเวลาเขาวางไว้ปั๊บนี่
อาจสิเป็นวันรุ่งมีเดีย
แม่น
นาทามเรคคอร์ด
เออตั้งแต่วันรุ่งมีเดียบ่วันรุ่งมีเดียขอบ่บ่เขียนดอกเพราะว่า เราลึงยุ่นนะ
เราลึงเราสิรับ
เออเราสิรับเพราะถ้า อาร์ เอส ขึ้นมาปั๊บข่อยฮู้แล้วว่าอีแต๋วโทรมาตัวนี้ปึ๊บ
อืม
อีนั่นโทรมาตัวนี้ปึ๊บข่อยถือออกไปปั๊บ
ลงลงลง
ครับครับ ครับผมเฮียครับว่าไงครับครับเดี๋ยวผมส่งเพลงไปให้ครับเอายางไปไกลมาก
นี่แหละข้อเสียมันสิมีเด้
ลุงบ่ทันแล้วป่อยากแล้ว
มันวางเลย
ป่อยากจีล่ะ
ว่า
คือข้อเสีย <laughs> อาจารย์
ว่าอะไรวะผู้สาวโทรมา
เพราะว่า
อืม
เลขาของนายชื่ออย่างก็
อาเอโทรมาอีหลีบัดนี้
ชื่อผู้ชาย
เออ
เกิดวันอีแต๋ว
เออ
เพราะว่าให้ส่งเพลงไปให้หรือเขาสิโอนเงินให้นะ
เออ
เสียไว้
เฮ้ย
เขาว่ามีการโทรกลับดิ
เห็นไหนเห็นไหนเคล็ดลับเจ้าเคล็ดลับเจ้าเห็นไหนอย่าว่าหลวงพ่อเด้อ
ฮะ
อืม
ผมมักไปวัดเด้
โอ้
หลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่เด้ โอ้ยเมียหูจักสิ
เอาหูจักสิเป็นหยังเลิกกันแล้ว
คนเบิ่งโทรศัพท์บ่แล้วหาเอาไหมไหม
อืม เปลี่ยนไม่ตัว มันบ่ได้ยินดอกอืม
เปลี่ยนจากหลวงพ่อเป็นอันไหม
เอาเป็นแบบไม่ก็เหมือนเดิม
อืม อ่า
เปลี่ยนแล้ว
ไปวางเลย
เที่ยหนึ่ง แต่เมียผู้เก่าพุ่นดอก
อืมอืมวางเลย
เปลี่ยนว่า ไก่ชนพันธุ์ดีว่าซั่น
เออ <laughs> ใครดี
ผมมาทิ่มเสย
อ่า
คันเราถือโทรศัพท์บ่ได้เด้
อืม
เราต้องวางไว้ต่อหน้าเขา
เออไก่ชนพันธุ์ดี
เออท่านโดนแล้วไก่ชนโทรมาบัดนี้
อืม อืม
มันรับติละบัด
อืม
หน้าบูดๆยังยืนค้ำแอว
อืม
มึงมารับดูว่าซั่น
เออเออ
ผู้ใดโทรมาไก่ชนพันธุ์ดีมึงโทรมาเนี่ยว่าซั่น
อืม
โอ้ย
โอ้มันปานนั้นยังกล้ารับอยู่ขนาดว่าไก่ตีอยู่แล้วนี่
ว้าย
ธรรมดาผู้หญิงมามักอยู่แล้วไก่ตีอ่ะ
ไก่บ่แม่นพ่อมันเนาะ
อืม
พ่อเหมือนพ่อเลย
เออพ่อว่าจะไง
อันเขียนนั่นเขียนว่าเป็นชื่อผู้ใจ
โอ้ยไปแซวมันอยู่อืม
อ๋อเพียงมันจะเป็นชื่อผู้ใจเหรอ
อืมอืม เออ
อีหลานล่ะโทรศัพท์ปอดังใจอะแต่เป็นชื่อผู้ใจเอามาให้แม่หับก็ได้ปอปอตัวอาบน้ำอยู่ใช่ไหม
เออ เออ
เอาแม่ก็หับก็บอกว่าปออาบน้ำหับ
จีบใจตอนนี้
เป็นเสียงยิงเป้วันผูกอันเข้ามาอันในประชุมแล้วก็มากินข้าวกันเด้อนะอ้าว
เออ
แล้วแม่ก็บอกแม่ก็บอก แม่ก็วางสายไปได้นี่แหละ แล้วปอออกมา
อืม เออ
ปอโทรกลับน้องปอบอกว่าโอ้ย
แม่งขาพวงมาบ่ที่นี่
มาใจ ปอบอกว่า ว่าโทรศัพท์ตังหมดแล้ว
โอ้
โทรศัพท์โทรศัพท์แม่โทรน่ะ
อืม
โทรปิกกลับบ่จังจะอู้มีหญิงคนนั้นบอก
อืม
วันผูกมากินข้าวเด้อย่างน้องยะลาบหมูไว้ร้อ
อืม พ่อ
ปอก็เจ้าขอบคุณเจ้า
เออ
<laughs> บูยังขอบคุณเจ้า
เออ
วางสายไปถึงห้องมูน่ะ
โอ้
น้องคนละห้องมูแล้ว
โอ้ยพอแล้วมันเคล็ดลับมันสิเปิดปิดเปิดไปหมด